สวัสดีครับทุกคนพบผมใน Thedark Zero อีกแล้ว วันนี้มาเล่นเซิร์ฟ Kitpvp ของพี่เบียร์เอ้ย ไม่ใช่ของพี่เอกกี้กันเอง โอ้โห เซิร์ฟนี้ผมก็ได้ล็อกอินไปแล้ว ข้อมูลอะไรไม่รู้ช่างมัน เล่นกันดีกว่า โอ้ยน่าเสียงน้องผมนะ พูดคำหยาบคาย ธรรมดาของพวกเรานะครับ กรุบกรับกรุบกรับ กดบล็อก diamond เพื่อ พี วี พี บูดานดำทมิฬมาก มาเลย มา มา อู้ อู้ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะตายแล้วเหรอ ไหนวะ ไม่เห็นบอกเลยว่าเราเลยฆ่ามันได้แล้ว ชื่อใครเนี่ย โอ้ชื่อสีเหลืองแจ๋วมาก ชอบชื่อสีเหลืองป่าวะ มา มาสู้กัน อือ อืออือโอ้จะตายแล้ว อ่า อีกรอบ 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 อีกรอบวู้ ทำอะไรกันนะสองคนนั้นน่ะ อืม จูบกันเหรอ โอ้โห ควบสามเลยเนาะ ด่านดำทมิฬอีกแล้ว ไอ้นี่ยังอยู่ เฮ้ย แกน่ะ แล้วมันมีด่านเดียว น่าจะใช่มีด่านเดียว แต่ว่ามันเกิดต่างจุดกัน อ้า กากเลยเว้ย กากากาก เอาล่ะ อีกสักรอบ วู้ เอาใช่ด้วย ด่านเดิมจริงๆ แต่แค่เกิดต่างจุด มา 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 มาเลย มาเลย โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ เก่งชิบหายเลย ไม่ได้เลย เก่งมาก โอ้โห อะไร เขียนว่าอะไร ไม่ใช่โปรแกรมช่วยเล่นหรือมอดทุกชนิด ไม่ฟัดข้อความหรือสร้างความน่ารำคาญห้ามหยาบ เป็น เป็นกฎที่เข้มงวดน่าดู โอ้ โอ้โห วี ไอ พี แล้วก็ King วี ไอ พี บวก โอ้ ฟักทองอะไรเนี่ย ไปเลย โอ้ วี ไอ พี ประธานอยู่ <coughs> โอ้ย อายขอไป อืออือหือเฮ้ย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 ลุมเหรอ ไม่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 นะ โอ้โหลุม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย <sighs>